บนโลกใบนี้ของเราที่กาลเวลาได้หมุนเปลี่ยนผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ก็ได้มีเรื่องราวปริศนา เรื่องลึกลับที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้เกิดขึ้นมากมายนับครั้งไม่ถ้วน และเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เมื่อในค่ำคืนหนึ่ง ณ เกาะอันเงียบสงบภายในประเทศสกอตแลนด์ ชายผู้หนึ่งที่เป็นถึงอดีตทหารอากาศ ได้ตัดสินใจขึ้นบินเพียงลำพัง เพื่อที่ต้องการเยี่ยมชมความสวยงามของเกาะแห่งนี้ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าการขึ้นบินในครั้งนั้น จะกลับกลายเป็นการออกเดินทางครั้งสุดท้าย ที่ทำให้ตัวเขาและเครื่องบินทั้งลำต้องหายไปในความมืดมิดตลอดกาล The Last Flight of Peter Gibbs ปริศนาเครื่องบินสาบสูญกลางเวหา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ครับสำหรับเนื้อหาคดีปริศนาที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวการหายตัวไปอย่างลึกลับของชายผู้หนึ่ง ที่เขาได้หายตัวไปในระหว่างที่เขากำลังทำการขับเครื่องบินครับ และแม้ว่าเจ้าหน้าที่หลายนายนะครับจะพยายามออกตามหาเขาหลายวันหลายคืนติดต่อกัน แต่ก็ไม่พบเจอร่างกายหรือแม้แต่เศษซากของเครื่องบิน แม้แต่สักชิ้นเดียวครับ ว่าแต่คดีในครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และในระหว่างที่ทำการสืบสวนนะครับจะพบเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ทางผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปนี้เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน เอาละครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ในช่วงยุคสมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ก็มักจะมีเหตุการณ์การหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล หรือว่ายานพาหนะขนาดใหญ่ อย่างเช่นเรือ หรือว่าเครื่องบิน ให้พวกเราได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเรื่องราวการหายตัวไปอย่างปริศนาในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่า Peter Gibbs เขาเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลังจากที่ผ่านพ้นชีวิตช่วงวัยเด็กนะครับ เมื่ออายุได้ ยี่สิบสี่ ปี นายปีเตอร์เขาก็มีโอกาสได้เข้าร่วมประจำการเป็นนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศฝูงบินที่ สี่สิบเอ็ด ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมทำการต่อสู้ทางอากาศที่นับว่าอันตรายที่สุดในศึกสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เขาก็สามารถเอาชีวิตรอดจากศึกครั้งนี้มาได้ครับ และเมื่อสงครามโลกจบลง นายปีเตอร์นะครับเขาก็ผันตัวทิ้งชีวิตผาดโผนบนเครื่องบิน หันมาเอาดีทางด้านดนตรี โดยการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับวงดนตรีออเคสตราที่โด่งดังที่สุดวงหนึ่งในยุคสมัยนั้น แต่ชีวิตบทบาทนักดนตรีของเขานะครับก็ไม่ได้เป็นไปอย่างสวยหรูเท่าไหร่นัก ตัวนาย Peter Gibbs นะครับเขาก็มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมวงคนหนึ่งอยู่เสมอครับ และปัญหาเหล่านี้มันก็หนักถึงขั้นที่ว่าตัวเขาต้องขอถอนตัวออกจากวง และยุติชีวิตนักดนตรีไปในที่สุดครับ ก่อนที่จะกลับเข้ามาหวนคืนสู่วงการนักบินอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชมรมนักบินเซอร์เรย์แถมนายปีเตอร์นะครับยังได้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวเอาไว้บินเล่นผาดโผนอีกด้วยครับในตอนนั้นเขาก็ได้รับใบอนุญาตขับขี่เครื่องบินส่วนตัวและมีชั่วโมงการบินที่มากมายถึง สองพัน ชั่วโมงซึ่งมันก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาชื่นชอบในการขึ้นบินมากเพียงใดเขาใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นของเขานะครับหมดไปกับการขึ้นบินที่เขาหลงไหลมากกว่าสิบปีก่อนที่จะผันตัวเองกลายเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จจนร่ำรวยและในปลายวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นายปีเตอร์ในวัย ห้าสิบห้า ปีและนางเฟเรซิตี้เกรนเจอร์แฟนสาวของเขาก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปสำรวจดูที่ดินเพื่อจะทำการลงทุนณเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเกาะมันตั้งอยู่ในประเทศสกอตแลนด์ซึ่งที่แห่งนี้เองครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เที่ยวบินสุดท้ายในชีวิตเขา เมื่อเดินทางมาถึงนะครับพวกเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจนอนพักค้างแรมณโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเกรนฟอร์ซาเนื่องจากว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับมันมีลานบินส่วนตัวที่สามารถใช้สำหรับทำการขับขี่เครื่องบินได้แต่จุดที่น่าสังเกตนะครับก็คือลานบินแห่งนี้ก็ไม่ได้มีหอบังคับการมีเรดาร์สิ่งอำนวยความสะดวกหรือแม้กระทั่งแสงสว่างใดๆทั้งสิ้นมันเป็นเพียงแค่ลานบินพื้นที่โล่งว่างเปล่าธรรมดาเพียงเท่านั้นครับที่เดิมทีนะครับทางโรงแรมได้สร้างมันขึ้นมาเผื่อว่ามีเหตุการณ์เลวร้ายหรือว่าต้องการส่งตัวผู้ป่วยฉุกเฉินเพียงเท่านั้นเองครับในค่ำคืนนั้นนะครับหลังจากอาหารมื้อค่ำของวันนั้นในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มหลังจากที่นายปีเตอร์รับประทานอาหารเสร็จเขาก็ได้เอ่ยปากบอกกับพนักงานภายในโรงแรมว่าตัวเขาจะทำการขึ้นขับขี่เครื่องบินในค่ำคืนนี้แต่ด้วยความที่ในตอนนั้นนะครับเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆบวกกับสภาพอากาศในคืนนั้นก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักทำให้เหล่าพนักงานผู้จัดการโรงแรมนะครับถึงขั้นต้องเดินมาเอ่ยปากเตือนนาย Peter Gibbs ถึงภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในการขึ้นบินครั้งนี้ครับแต่ตัวนาย Peter Gibbs นะครับเขาก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำเตือนเหล่านี้เท่าไหร่นักครับเพราะเขามีจุดประสงค์ต้องการขึ้นบินวนไปรอบๆเกาะเพียงแค่หนึ่งรอบและน่าจะใช้ระยะเวลาในการบินเพียงแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นครับและด้วยประสบการณ์บินของเขาที่โชกโชนเขาก็ประเมินได้ด้วยตัวเองว่ามันไม่น่ามีอะไรน่าเป็นกังวลใจหรือมีภัยอันตรายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาทำการเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเป็นชุดนักบินจนแล้วเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นบินด้วยเครื่องบินรุ่น Cessna เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เอช ที่เขาได้เช่ามาจากชายผู้หนึ่งที่อยู่บนเกาะแห่งนี้แต่เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นนะครับท้องฟ้าก็มืดสนิทไม่มีแสงสว่างใดๆแต่นายปีเตอร์ก็ยังยืนยันที่จะขึ้นบินโดยเขาได้ออกคำสั่งให้เฟลิซิตี้แฟนสาวของเขาไปยืนโบกไฟฉายอยู่ที่ปลายรันเวย์เพื่อที่จะระบุจุดตำแหน่งในการขึ้นบินและแล้วในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายปีเตอร์เขาก็สามารถนำเครื่องขึ้นสู่ท้องฟ้าตามความคาดหวังของเขาได้ในที่สุดครับแต่นั่นก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกันครับ และหลังจากการขึ้นบินในครั้งนั้นนะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยมาประมาณ สามสิบ นาทีก็แล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววการบินกลับมาของนายปีเตอร์แต่อย่างใดครับในตอนนั้นนางเฟลิซิตี้แฟนสาวของเขาก็เริ่มรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากครับจึงได้เอาสิ่งผิดปกตินี้ไปแจ้งกับผู้จัดการโรงแรมทราบทันทีครับเพราะเขาเกรงว่าอาจจะมีเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้นกับนายปีเตอร์ก็เป็นได้และเมื่อได้ทราบเรื่องนะครับทางผู้จัดการโรงแรมก็ได้เอาเหตุการณ์ทั้งหมดแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในทันทีครับเพื่อช่วยกันออกตามหานายปีเตอร์ที่หายตัวไปโดยด่วนและในระหว่างที่กำลังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุทางผู้จัดการโรงแรมก็ได้ขับรถยนต์ส่วนตัวของเขาออกไปสำรวจบริเวณปลายรันเวย์ทางลงจอดของเครื่องบินเนื่องจากเขาคาดการณ์ว่านายปีเตอร์นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุเสียหลักในช่วงเวลาที่ทำการลงจอดก็เป็นได้ครับแต่ผลก็ปรากฏว่าเมื่อเขาขับรถมาถึงปลายรันเวย์นะครับก็ไม่พบวี่แววใดๆเลยแม้แต่น้อยต่อมาหลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุพวกเขาก็ได้ระดมกำลังพลออกตามหาไปทั่วพื้นที่ภายในเกาะไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางอากาศแต่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานนะครับภารกิจการออกตามหาในครั้งนี้ก็ต้องถูกสั่งยกเลิกเนื่องจากสภาพอากาศที่มีพายุหิมะตกลงมาอย่างหนักจนเจ้าหน้าที่นะครับไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้และหลังจากที่เวลาล่วงเลยถึงเช้าวันถัดมานะครับเมื่อพายุสงบลงแต่ในตอนนี้ก็ยังคงไม่มีวี่แววใดๆของนายปีเตอร์เหมือนเดิมเช่นเคยการค้นหาเพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเต็มกำลังเฮลิคอปเตอร์ของทางกองทัพทหารถูกส่งบินขึ้นไปบินวนสำรวจไปทั่วทั้งเกาะและบริเวณผืนน้ำรอบๆเกาะนะครับจนจะเรียกได้ว่าทั่วน่านฟ้าของเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงใบพัดของเครื่องบินเลยก็ว่าได้ในส่วนของภาคพื้นดินนะครับทางตำรวจเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและชาวบ้านอีกหลายชีวิตก็ได้เข้ามาร่วมมือกันช่วยออกสำรวจไปทั่วทั้งเกาะด้วยเช่นกันแต่ก็ยังไม่พบร่างกายของนายปีเตอร์หรือว่าเศษซากของเครื่องบินแม้แต่สักชิ้นเดียวครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ได้ถูกป่าวประกาศไปทั่วประเทศสกอตแลนด์และก็ทำให้มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากผู้คนมากที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้ครับและหลังจากที่มีการตามหามาอย่างต่อเนื่องจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเป็นเวลายาวนานกว่าสองสัปดาห์มาแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและในตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ทำได้เพียงแค่ตั้งข้อสันนิษฐานของเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้เพียงว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วยสภาพอากาศที่มีพายุลมแรงนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องบินของนายปีเตอร์เกิดอาการเสียหลักและตกลงสู่กลางทะเลก่อนที่ร่างกายและเครื่องบินของเขาจะถูกคลื่นซัดพาหายไปหรืออาจจะจมลงสู่ใต้ท้องทะเลก็เป็นได้ซึ่งบทสรุปข้อสันนิษฐานต่างๆของทางเจ้าหน้าที่นะครับมันก็ดูมีความเป็นไปได้สูงและก็ดูเหมือนว่าคดีในครั้งนี้ก็น่าจะจบลงอย่างง่ายดายโดยที่ไม่มีข้อสงสัยหรือว่าข้อกังขาใดๆใช่ไหมล่ะครับแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดและสิ่งปริศนาต่างๆมากมายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ครับ และแล้วต่อมาหลังจากนั้นเป็นเวลาประมาณ สี่ เดือนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้รับแจ้งเรื่องมาจากชาวบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนเกาะว่าในขณะที่เขากำลังนำสุนัขสัตว์เลี้ยงของเขามาจูงเดินเล่นตามเนินเขาบนเกาะมัดตามปกติเหมือนในทุกๆวันแต่ในวันนั้นเขากลับพบเจอร่างกายอันไร้วิญญาณของชายผู้หนึ่งครับที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงบริเวณนั้นและด้วยความตกใจนะครับเขาจึงเอาเรื่องราวทั้งหมดไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบภายในทันทีครับและไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็เดินทางมาเก็บร่างของชายผู้นั้นเพื่อไปทำการวิเคราะห์ชันสูตรยืนยันตัวตนกันต่อไปและผลจากการตรวจสอบวิเคราะห์ด้วยประวัติบันทึกทางด้านทันตกรรมของทีมแพทย์ก็สามารถระบุตัวตนยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายที่ค้นพบในครั้งนี้คือนาย Peter Gibbs นั่นเองครับซึ่งเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับก็คือร่างกายของนายปีเตอร์ที่ทุกคนช่วยกันแทบจะพลิกแผ่นดินออกตามหาในตอนนั้นมันหายไปไหนมาเป็นระยะเวลาประมาณถึงสี่เดือนแถมชายผู้ที่พบเจอร่างกายของนายปีเตอร์เป็นคนแรกนะครับเขาก็ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตัวเขาก็มักจะนำพาสุนัขของเขาไปเดินเล่นผ่านเส้นทางตรงบริเวณนี้ทุกวันครับแต่ก็ไม่เคยเจอพบร่างกายของนายปีเตอร์มาก่อนแม้แต่อย่างใดและที่ยิ่งไปมากกว่านั้นนะครับก็คือผลการชันสูตรร่างกายอย่างละเอียดของทีมแพทย์นะครับก็ได้รายงานเอาไว้ว่านายปีเตอร์น่าจะสิ้นใจเป็นระยะเวลามากกว่าสี่เดือนมาแล้วแต่ร่างกายของเขายังคงอยู่ในสภาพที่แทบจะครบถ้วนสมบูรณ์ไม่โดนแม้แต่สัตว์สิ่งมีชีวิตใดๆมากัดแทะแกะกินแม้แต่น้อยครับแถมความบาดเจ็บเสียหายตามร่างกายแต่ละจุดมันก็ดูขัดแย้งกับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นในการสืบสวนที่ระบุไว้ว่าเขาน่าจะตกลงไปในทะเลพร้อมกับเครื่องบินแต่มันก็กลับกลายเป็นว่าเขามีเพียงแค่อาการบาดเจ็บบริเวณขาขวาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับแถมตามเสื้อผ้าร่างกายอวัยวะภายในของเขานะครับก็ไม่มีการปนเปื้อนของเกลือที่บ่งบอกได้ว่านายปีเตอร์เคยตกลงไปในน้ำทะเลมาก่อนแม้แต่น้อยครับซึ่งผลจากการพบเจอและก็ตรวจสอบร่างกายของเขานะครับมันก็ทำให้คดีในครั้งนี้ดูมีความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นไปอีกครับและก็ไม่สามารถนำพามาซึ่งบทสรุปของคดีในครั้งนี้ได้เลยแม้แต่น้อยครับแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับรู้สึกสับสนไปมากกว่านั้นก็คือเครื่องบินทั้งลำที่นายปีเตอร์ใช้ขับขี่ในค่ำคืนนั้นมันหายไปอยู่ที่ไหนกัน แต่แล้วเมื่อวันเวลาผ่านมาประมาณสิบเดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับในวันที่ห้าตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกก็ได้มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คนหนึ่งที่ได้ติดต่อมาแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนว่าเขาได้พบชิ้นส่วนเศษยางล้อของเครื่องบินจากจุดที่อยู่ไม่ห่างจากโรงแรมแกนฟอร์ซ่าที่นายปีเตอร์เคยมาพักอาศัยเท่าไหร่นักและเขาก็ได้ส่งหลักฐานชิ้นนี้ไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำการตรวจสอบและผลก็ปรากฏว่ายางอันนี้มันเป็นยางรุ่นเดียวกับของเครื่องบินที่นายปีเตอร์ใช้ขับขี่ในคืนที่เกิดเหตุและถึงแม้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่หลักฐานเพียงแค่นี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเศษยางชิ้นนี้มันมาจากเครื่องบินลำใดกันแน่เพราะบนเกาะแห่งนี้นะครับมันก็มักจะมีเครื่องบินหลายลำที่เดินทางมาลงจอดอยู่เสมอจึงได้ข้อสรุปกันว่าหลักฐานชิ้นนี้ก็ไม่สามารถนำพามาซึ่งข้อสรุปของคดีได้เลยเช่นกัน แต่แล้วหลังจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านมาประมาณสิบปีนะครับตรงตำแหน่งบริเวณทะเลที่อยู่ห่างไกลออกไปจากชายฝั่งของเกาะมัดเป็นระยะทางเพียงแค่ประมาณสองร้อยเมตรก็มีการรายงานว่ามีนักดำน้ำคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอร์จฟอสเตอร์ที่เขาออกมาเล่าว่าในวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังดำน้ำสำรวจใต้ท้องทะเลเขาก็ได้พบเจอกับเศษซากของเครื่องบินที่มีสีขาวแดงและเมื่อเขานะครับได้ลองเข้าไปอ่านสำรวจตรงบริเวณหางเสือของเครื่องบินเขากลับพบว่ามันมีตัวอักษรที่เขียนระบุเอาไว้ว่า จี เอ วี ที เอ็น ดังนั้นนะครับมันก็น่าจะเป็นเครื่องบินลำที่หายไปพร้อมกับนายปีเตอร์เมื่อสิบปีก่อนอย่างแน่นอนในตอนนั้นตัวเขาจึงได้ทำการถ่ายภาพเก็บหลักฐานกลับมาครับเพื่อที่จะแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบแต่มันก็กลับกลายเป็นว่าภาพที่เขาถ่ายมานั้นมันกลับมีคุณภาพที่ต่ำมากๆมันพร่ามัวจนแทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าวัตถุในรูปมันคือเครื่องบินจริงๆหรือไม่แต่เรื่องที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นนะครับก็คือเมื่อมีผู้คนชาวบ้านได้ลองดำน้ำลงไปสำรวจบริเวณที่นายจอสได้เล่าว่าเขาเคยพบเจอเศษซากของเครื่องบินมันกลับมีเพียงแค่ความว่างเปล่าครับไม่มีเศษซากเครื่องบินตามคำกล่าวอ้างแม้แต่น้อยแถมโดยปกติแล้วนะครับรหัสตัวเครื่องบิน จี เอ วี ที เอ็น นั้นมันมักสลักไว้ตรงบริเวณท้ายของเครื่องบินไม่ได้สลักเอาไว้ตรงบริเวณหางเสือของเครื่องบินตามคำกล่าวอ้างของนายจอร์จนักดำน้ำผู้นี้แต่อย่างใดครับดังนั้นหลายๆคนนะครับจึงต่างลงความเห็นกันว่าคำให้การการพบเจอหลักฐานในครั้งนี้น่าจะเป็นเพียงแค่คำโกหกเพียงเท่านั้นเองครับและแน่นอนครับว่าในทุกๆคดีที่ยังไม่มีบทสรุปนะครับมันก็มักจะมีข้อสันนิษฐานต่างๆมากมายให้พวกเราได้ช่วยกันวิเคราะห์และหาเหตุผลกันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน ซึ่งข้อสันนิษฐานข้อแรกนะครับก็เป็นข้อที่ผู้คนนะครับเชื่อกันมากที่สุดก็คือเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนแต่อย่างใดแต่มันก็เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเพียงเท่านั้นครับเนื่องจากว่าในคืนที่นายปีเตอร์ขึ้นบินนะครับก็เห็นได้ชัดว่าสภาพอากาศมันก็ดูมีพายุฝนลมแรงและมืดสนิทจึงเป็นไปได้ว่าเครื่องบินของเขาอาจจะเกิดการเสียหลักจนเขาต้องยอมกระโดดสละเครื่องบินลงมาบนพื้นดินหรือไม่ก็กระโดดลงไปในทะเลครับแต่แม้ว่าตัวเขาจะทำการกระโดดลงบนบกหรือว่าบนน้ำก็ตามนะครับผลการชันสูตรร่างกายของเขาก็ยังคงเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับข้อสันนิษฐานข้อนี้อยู่ดีครับเนื่องจากว่าหากเขากระโดดลงบนพื้นดินจริงร่างกายของเขาก็น่าจะได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกและไม่น่าอยู่ในสภาพที่ดีครบถ้วนสมบูรณ์ในช่วงเวลาที่มีชาวบ้านไปพบเจอหรือถ้าหากว่าเขากระโดดลงไปในทะเลนะครับผลจากการชันสูตรก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าตามร่างกายเสื้อผ้าของเขาก็ไม่มีการปนเปื้อนของเกลือหรือน้ำทะเลแม้แต่น้อยครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับอาจจะยังไม่ใช่คำตอบของเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นได้ครับ และส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อต่อมานะครับก็เป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์การหายตัวไปของนายปีเตอร์กับคดีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับเนื่องจากว่าในช่วงเวลาสองวันก่อนที่นายปีเตอร์จะหายตัวไปณเมืองโอบานซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากเกาะมัดเท่าไหร่นักก็ได้มีเหตุการณ์จี้ปล้นร้านเพชรครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับแถมเหล่าคนร้ายนะครับยังสามารถหลบหนีไปได้พร้อมกับเพชรจำนวนหนึ่งทำให้ผู้คนบางส่วนนะครับต่างเล็งเห็นว่านายปีเตอร์อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นในครั้งนี้ครับและตัวเขาก็อาจจะต้องรีบนำเอาเพชรไปซ่อนหรือหลบหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเขานะครับจะต้องตัดสินใจขึ้นบินภายในค่ำคืนนั้นทั้งๆที่เขาก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าด้วยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมต่างๆมันก็เสี่ยงอันตรายมากขนาดไหนแต่เขาก็ยังคงต้องตัดสินใจฝืนขึ้นบินจนต้องประสบอุบัติเหตุนั่นเองครับและความคิดเห็นของผู้คนบางส่วนนะครับก็เชื่อกันว่าจริงๆแล้วนาย Peter Gibbs เขายังมีชีวิตอยู่ครับแต่เหตุการณ์เรื่องราวเครื่องบินตกทั้งหมดอาจจะเป็นเพียงแค่การจัดฉากปลอมๆขึ้นมาครับและผลจากการชันสูตรร่างกายที่สามารถยืนยันว่าเป็นตัวเขาก็อาจจะเกิดจากการติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานทีมสืบสวนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่สามนะครับก็เกิดขึ้นจากความเชื่อที่ว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือของกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งที่จงใจลักลอบขึ้นไปบนเครื่องบินเพื่อทำการลักพาตัวนาย Peter Gibbs ก็เป็นได้ครับเพราะผลจากการสอบปากคำผู้จัดการโรงแรมนะครับได้บอกเอาไว้ว่าในช่วงเวลาก่อนที่จะทำการขึ้นบินเขาสังเกตเห็นว่านายปีเตอร์ทำการเตรียมตัวปรับระบบภายในห้องขับขี่นานเกินจนผิดสังเกตนายปีเตอร์ที่มีประสบการณ์ขับขี่ที่สูงไม่น่าจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนานขนาดนั้นซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าในช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ก่อเหตุลักลอบขึ้นไปบนเครื่องบินพร้อมกับขู่บังคับให้นายปีเตอร์ขับเครื่องบินไปจอดที่ไหนสักแห่งหนึ่งพร้อมกับทำการกักขังเขาไว้เป็นเวลานานถึงสี่เดือนและเอาร่างกายของเขามาทิ้งไว้บริเวณจุดที่ชาวบ้านไปพบเจอและในส่วนของเครื่องบินนะครับกลุ่มคนเหล่านั้นก็อาจจะนำพาไปแยกส่วนหรือซุกซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งที่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเจอก็เป็นได้ครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อสุดท้ายนะครับก็เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่อย่างใดเพียงแต่เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นการตัดสินใจของนายปีเตอร์เองที่ต้องการจะจากไปเนื่องจากผลจากการสอบปากคำนางเฟลิซิตี้แฟนสาวของเขาได้ให้การเอาไว้ว่าก่อนที่จะทำการขึ้นบินนายปีเตอร์ได้เอ่ยปากบอกกับเธอไว้ว่าหากการขึ้นบินในครั้งนี้มีอะไรผิดพลาดเขาจะกระโดดลงมาจากเครื่องบินและประโยคดังกล่าวนี้เองครับที่ทำให้ใครหลายๆคนต่างเชื่อกันว่ามันอาจจะเป็นคำบอกลาของนายปีเตอร์ก็เป็นได้ครับเพราะตัวเขาก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะครับว่าสภาพอากาศในค่ำคืนนั้นไม่เอื้ออำนวยต่อการขึ้นบินแม้แต่น้อยครับแถมเครื่องบินรุ่นนี้นะครับมันก็ไม่มีร่มชูชีพให้ตัวเขาใช้สำหรับกระโดดลงมาแม้แต่อย่างใดครับมันจึงอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของตัวเขาเองและแล้วจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับสิ่งปริศนาคำถามต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นกับคดีในครั้งนี้ก็ยังคงไม่มีคำตอบแต่อย่างใดครับ แม้ว่าจะมีการพบเจอร่างกายและชันสูตรยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามันคือร่างกายของนาย Peter Gibbs จริงๆแต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจผู้คนมากมายนะครับก็คือทำไมร่างกายของเขาถึงมาปรากฏเป็นเวลาสี่เดือนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์และเครื่องบินทั้งลำที่เขาใช้ขับขี่ในค่ำคืนนั้นมันหายไปอยู่ที่ไหนกันก็ยังไม่มีคำตอบจวบจนทุกวันนี้ครับ และนี่ก็คือเนื้อหาเรื่องราวการหายตัวไปของชายที่มีชื่อว่า Peter Gibbs ที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจใต้คลิปนี้เพื่อสนับสนุนได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้กดเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรครับเพียงแค่กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ก็เพียงพอแล้วแหละครับสำหรับวันนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ